น้ำแข็งสีฟ้าบลูฮาวายหรือน้ำแข็งก้อนใสๆทำได้ในไม่กี่นาทีครับเติมน้ำเปล่าลงไปจะเป็นน้ำหวานหอมชื่นใจอะไรก็ได้นะครับที่เราชอบอ่ะได้น้ำแข็งออกมาเป็นก้อนพร้อมชงพร้อมดื่มแบบง่ายๆอย่างนี้เลยครับยี่ห้อ SCE Plus จาก Top Value ผ่านมาตรฐานมอกไทยรับประกันให้สองปีกำลังไฟที่ให้มาตรงนี้หนึ่งร้อยวัตต์ใช้เวลาในการทำน้ำแข็งต่อรอบนะจะได้ทั้งหมดเก้าก้อนถ้าอากาศร้อนๆอย่างที่บ้านผมตอนนี้ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาก็ใช้เวลาประมาณ แปดถึงสิบ นาทีในการทำน้ำแข็งต่อรอบครับหลังจากทำน้ำแข็งเสร็จแล้วเขาจะเทน้ำเย็นๆออกมาเพื่อเป็นการปรับอุณหภูมิน้ำที่อยู่ในถังตรงนี้พอดูดรอบใหม่ไปทำน้ำแข็งเขาจะสามารถทำน้ำแข็งได้ไวขึ้นโดยใช้เวลาน้อยลงครับและช่วยรักษาอุณหภูมิของน้ำแข็งที่ทำออกมาแล้วให้ไม่ละลายด้วยครับถือว่าออกแบบมาได้ประหยัดไฟใช้ความเย็นได้อย่างคุ้มค่าจริงๆครับตัวนี้ขนาด สามสิบคูณสามสิบ น้ำหนักประมาณหกโลนิดๆตัวเครื่องเวลาใช้งานเนี่ยจะมีเสียงเงียบไม่รบกวนเรานะครับด้านในตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์ทางซ้ายและขวาถ้าน้ำหมดหรือน้ำแข็งเต็มแล้วตัวเครื่องจะหยุดการทำงานให้เราทันทีและมีไฟแจ้งสถานะระบบปุ่มควบคุมตรงนี้เป็นระบบสัมผัสสามารถเลือกขนาดของก้อนน้ำแข็งได้สองขนาดหากเอาไปทำน้ำแข็งที่เป็นน้ำหวานทำความสะอาดง่ายๆแค่เติมน้ำเปล่าลงไปกดเปิดเครื่องรอให้ระบบดูดน้ำเข้าไปเสร็จแล้วกดปิดเครื่องเขาก็จะทำการเทน้ำที่ผ่านปั๊มน้ำผ่านการดูดผ่านการทำน้ำแข็งออกมาแค่นี้เครื่องก็สะอาดแล้วครับใช้งานง่ายๆแค่นี้เลยพิกัดสั่งซื้อกดเข้าไปดูราคาโปรโมชั่นตรงนี้เลยครับ